สวัสดีเจ้าหลิวพาร่อน อี พี นี่นะเจ้าปาก็คนมากินข้าวตีร้านนี่เลยเฮือนเพนเจ้า มาเจียงใหม่ตึงเตือกก็ต้องมากินอาหารเหนืออาหารเมืองบ้านเฮานะเจ้า วันนี้ก็เลยแนะนำมาร้านนี้ไปไปกันเลยดีกว่าเจ้า มาแล้วเจ้า
มื้อนี้มื้อไหนครับเนี่ย
นั่นสิ มื้อเที่ยงแล้วกัน เออ เป็นมื้อเที่ยง เราสั่งชุดนี้มาค่ะ ไส้อั่วว่ะ มีตึงน้ำพริกหนุ่มว่ะ
ข้าวเหนียว
มีแคบหมู แกงฮังเล ลาบคั่ว
แกงโฮะ
แล้วก็แกงอ่อมเจ้าบ่ใจแกงโหแต่บะปอเจ้าสั่งนี่ข้าวกันจีนรู้จักก่อ
ออมออมเจ้า บ่ฮู้จัก
เปิ่นเอาเปิ่นเอาเลือดหมูเนี่ยมาคลุกคลุกคลุกกับข้าว
ฮู้ละฮู้ละ
เออ เออฮู้ล่ะ
ฮู้ละ
เอออย่ามาฮู้เว้ย
<laughs>
แล้วนี่เราสั่งมากะ
ข้าวซอย
ชอบ ชอบกินกะ
ข้าวซอยชอบมากครับ นี่ข้าวซอยเลยข้าวซอย
เนี่ยมาอ้วนเหรอ
อู้บะจ้างเจ้าสุมาเตอเจ้าเนอะ
แกงโฮเจ้า
นี่ละ แกงโฮ
เออ
ของโปรดเลยกับเจ้า
ของโหโอ้ย
อือฮึ
ของโหว่ะ ของโปรดน้องหลิวเหมือนกันเจ้า นี่ ต้องจิ้มต้องจิ้มเปิ้นว่าร้านเฮือนเพนนี่ก็เป็นหนึ่งในสิบร้านดังที่ คนนักท่องเที่ยว หรือว่าคนที่มาแอ่วเจียงใหม่ต้องกิน อืม ล้ำล้ำเปิ้นต้องกินกับนี่ ที่ร้านเฮือนเพน ได้ได้ยิน ลำกุ้งยาง นี่แบบเค็มไป รสชาติแบบ หอม จิ้มน้ำพริกหนุ่มก่อน ถ้าเป็นคนเมืองบ้านเฮาต้องไหว้จะอี อ๋อ อืม สำหรับคะแนนร้านนี่ฮือไปเลย
เต็มสิบ
บนดอยหนาว
เต็มเต็มฮือไปเลยเก้าเก้าคะแนน
เก้าคะแนน
อืมเพราะใดเพราะเพราะอย่างถึงฮือเก้าคะแนน
เคยกิน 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 เคยกิน
เคยกินที่อร่อยกว่านี้
เออ อาจจะเป็นรสนิยมของเราส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ยินเสียงหนูไหมคะ
แต่ไม่ไม่แย่คืออร่อย
เอออยู่ในโหมดอร่อยปกติครับ
อืม อร่อยโอเคขอตัวกินก่อนนะเจ้า กินอิ่ม กินอิ่มกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปออกกำลังกายกันต่อเพื่อรูปสวยๆของเรา จะไปกันไหนคะ โอ้โห คืออะไรขี่ม้าควบควบ เรากำลังจะเข้าไปขี่ม้ากันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะหมู่หรือจะ จะตกหรือ จะ ขี่ได้ต่อ เราก็ถึงที่หมายเรียบร้อยนะคะ ที่นี่ชื่อปงยั้งม้า นะคะ ม้าของหลิวที่ที่ขี่ชื่อ Mental นี่ของพี่เหลียนนะชื่ออะไรคะ Noble นี่เขาจะมีบูธมีหมวกนะคะ ราคาอะไรยังไงนะคะใบละห้าสิบบาท บูธคู่ละห้าสิบบาทนะคะ ใครที่ไม่ได้เตรียมมาก็สามารถมาเช่าที่นี่ได้นะคะ แล้วก็การเข้ามาขี่น้องม้าหรือถ่ายรูปเนี่ยก็จะได้เอ่อจะอยู่ที่คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ค่าช่างภาพ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะหมู่หรือจ้า คุณนวลรู้สึกไงคะ
ตื่นเต้นมากครับ เป็นแบบ
เคยขี่ม้าไหม
เคยครับ แต่ไม่ได้ขี่ที่สนามแข่งนะฮะ ขี่บนเตียงขี่บนเตียงขี่บนเตียง
ขี่ ขี่ ขี่ม้า ไม่
เฮ้ย
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ฮะ
พี่วินเคยขี่ม้าไหมคะ
ไม่เคยเลยครับครั้งแรกเลยครับ
ไม่ในในสมัยโบราณ
ครั้งแรก
ในสมัยโบราณการขี่ม้าคือผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนอะแล้วเขาขี่ม้าเคยได้ยิน
ทำไม
ก็ขี่ม้าไงเขาเรียกขี่ม้า
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ดูเรื่องบุพเพมา
อ๋อ
ขี่
ลืมไปเพราะว่าเขาเป็น stand-in ของพี่ป๊อกนะคะ เขาก็จะรู้เรื่องดี <laughs> เล่ามาเดี๋ยวนี้นะพรหมลิขิตเป็นยังไง
อ่ะไปไปนั่งคุยอีกหนึ่ง อี พี
<laughs> หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ พามาแอวปง
ยั้งม้า
ยั้งมาแปลว่าอย่างเจ้า
ใช่ อ๋อนี่อู้เมืองกะครับเนี่ย
โอ้เป็นคนเมืองเหรอ
คนเชียงใหม่กะครับ
ละปูนเจ้า
อ๋อ
เป็นคนทุกทุกที่เลย
ครับ ครับครับ ปงยั้งม้าก็คือยั้ง
อ๋อยั้งมาไว้ก่อนจะไปมาเตอร์
หยุด อ่าใช่
อ๋อ
ครับก็คือตึกแตะกอนเนี่ยเป็นเป็นที่หยุดพักม้าเอาไว้ยั้งพักเหนื่อยของม้านะครับ
อืม
เวลาไข่ปลาไหนขนอ่าสินค้า ขนอุปกรณ์การเกษตรอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเขาใช้ม้าต่างล่อต่างเนาะครับก็เอ่อมาพักที่นี่ก็เป็นที่พักของม้าแล้วก็นัดเจอกันโดยนะครับผม
อ๋อ
อันนี้บ่ได้ตั้งเองนะเป็นชื่อของที่นี่โดยประวัติศาสตร์อยู่แล้ว
อ๋อ เปิ่นตังเหอะ
มีมีมาตั้งแต่นมนานเหมือนเหมือนเจียงใหม่คือนครพิงค์อะไรอย่างเงี้ยครับลำปางคือเขลางนครที่นี่ตำบลบ้านปงเมื่อก่อนชื่อปงยางม้าเลย
เจ้า ปงยัง
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวครูพยงพยงพยง
พระนม
พนม
พนม
พยงแต่งเพลงนะ
เปล่าเอาเอาพยงแต่งเพลงสะพายนายก
ใช่นั้นครูพยง
ก็ เดี๋ยวครูพนมจะเป็นคนสอนฮาวเนาะเจ้าเคยมีคนโต๊ะก่อ
ครับ ใช่ครับ อ๋อการขี่ม้าก็ต้องตกม้าอยู่แล้ว
อ่า
ธรรมดา
ฮะแมงวันแมงวันตอมอะไรวะเนี่ย
อ่ะ พึ่งครับพึ่ง
<laughs> อ๋อเพิ่ง
อ๋อแสดงว่าหวาน
โอ้ ตกมาบอกกลัวกลัวตกเหลือตอนนี้
อ๋อกลัวตกเรือ
เราอ๋อ
ป่าโมกว่าโห
<laughs> ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราก็ต้องดูตามมาตาเรือ
เอ
โอเค
นะ
อ
ตามมาตะเรือ
อ่า
จะได้แบบโต๊กเนาะ
โอ้
ใช่ครับจริงๆบเอ่อบอกไว้ก่อนนะครับว่าการขี่ม้าจริงๆแล้วอ่ะอ่ามันก็มีหลาย
โอเค
step นะครับแต่วันนี้ของเฮาเนี่ยบอกไว้เลยว่าขี่ง่ายกว่าปั่นจักรยานแล้วกัน
โอ้
ว้าว
อ่า
ย
ขนาดนั้น
จริงๆอ่าปั่นรถถีบได้ก็ขี่ม้าได้จริงครับจริง
แต่อี้ว่าไปเลย
จริงครับจริงเพราะว่าเออเพราะว่าการอ่าควบคุมม้าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะง่ายกว่าการปั่นจักรยาน
<laughs>
แต่น้องเคยขี่อีกละ
จริงๆอ๋อเคยแล้วเหรอครับ
เจ้า
อ๋ออันหมอต้องสอนแล้วเนาะ
เออสอนดีกว่ามันลืมมันจะขี่เป็นอาชีพล่อ
อ๋อครับผมได้เลยครับ อ่าก็เดี๋ยวตอนเนี้ยก็เลือกม้านะครับที่ที่เหมาะสมของอ่าแต่ละคนให้เรียบร้อยแล้วนะครับตาม
อ๋อเลือกคือตัวเองมีมีศพ
ใช่ครับตามตาม body ตามอ่า
อ๋อ
ส่งมาให้แล้วส่งสัดส่วนอายุน้ำหนักส่วนสูง
ส่วนสูงน้ำหนักใช่ต้องส่งมา ใช
อ๋อก็
มาให้แล้ว
่
คือครูจะเป็นคนเลือกคือว่า
เลือก
ใช่
ม้าตัวไหนจะเหมาะกับคนขี่อ๋อ
เหมาะสำหรับคนไหนใช่ครับผม
อืม
ดูจากอย่างเจ้า
ก็ดูทั้งหมดเลยครับทั้งอายุส่วนสูงน้ำหนักเพศประสบการณ์
อื
นะครับอ่าจริงๆอาจจะแอบไปส่องดูเฟซหน่อย
ม
โอ้โห
นะว่าโอเคคนนี้ต้องขี่ม้าตัวไหนถึงจะโอเค
ว่าเกยพอ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่าเนาะ โอเคอันทำไปพอเลยบอก
อ๋อขนาดนั้น
ได้เลยครับผมครับเชิญเลยครับ
อืม ไปเลย
เจ้าโอ้ยพึ่งตอมโอ้ยน้องปลา
โอ้ย ทำไมหิวกันขนาดเนี้ย
ดูดิน้องหิวอ่ะ
อืม
อันดูขวาน
ดู
เปิ้นมาเฮือกินข้าวกา <laughs> โอ้เล่นเจ้าอุ้ยขอขอปิ๊กสักสามสี่ตัวได้ก่อน
<laughs> ซื้อป๊อปคอร์นมาให้น้องน่ารักมาก
น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคั
สวัสดีคร บ
น
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องหมา อู้เมืองได้ก่อ
สวัสดีครับกลัว
ห่านกัวละ เปิ้นกัวอันนี้ชื่ออย่างเจ้า
โนเบ
โอ้โนเบล
ลของพี่เหรียญ
แล้วเมนทัลเหรอตัวขาวนี่มาเป็นหลิวเนอร์
อืม
อันนี้เมนทัล
พี่บินกับเขาต้องสองตัวนู้นแน่นอน
สวัสดีค่ะ
พี่บี
นะคะขนาดเลย
พี่บีพี่บีเหรียญพี่เหรียญครับ
บีเหรียญ
นั่น พร้อมหรือยังเหรอ <laughs>
อืออือ
พอเต้นเป็นหรือเปล่าว่าโยกเอวปุ๊บโอ้โหอะไร
โยกซ้าย
โยกขวา
เออโยกไปตามจังหวะมานะครับไม่ต้องเยอะ
เด้งหน้าเด้งหลังกระเดิบกระเดิบ
อ่าโยกอ่อนๆนะ
นี่เจ้าหญิงจังหวัดไหนเนี่ย
ลำพูนค่ะ ซ้ายหน่อย ขี่นะคะ มีพักขี่ด้วย
กินฉี่ ไม่ได้กินฉี่กินหญ้า
รอบนี้ exclusive สุดๆนะคะ ครูฝึกบอกว่าจะมาพามาขี่สถานที่ที่ไม่เคยเคย
ไม่เคยมีใครมาที่นี่มาก่อน
มีใครมาใช่นะคะ เป็นไงกระติ๊บขี่ครั้งแรก ขี่ม้า
ตื่นเต้นมากเลยค่ะโอ้โฮ ครั้งแรกที่แบบได้ขึ้น
เหรอ มันรู้สึกยังไง
ที่บอกที่บอกว่าเลอ
มันรู้สึกไง
<chuckles> เลอนี่คือแบบตื่นตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่เคยขี่ม้ามาก่อน
เนาะกลัวกลัวตกเนาะ
แล้ว กลัวตกค่ะแล้ว
กลัวควบคุมไม่ได
ใช่ค่ะแล้วเราดูดูในทีวีเยอะไปมั้งคะที่แบบว่าพอพอขึ้นม้าปุ๊บแล้วม้าจะดีดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะกลัว
้ อื ม
ห้าสิบ
เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย ทำไมหน้าดำอ่ะ
สิงไทยภพ ผ่านฟ้า
เย้ จบแล้วนะคะ วันนี้เราขี่ม้ากันม่วนขนาดเลยต้องขอขอบคุณครูพนมนะเจ้า
ครูพนมนพพรเจ้า
แล้วก็อายเนาะอายมอดโอ้บ่จ้ายเขาบ่ได้ฟังอ่ะ
บ่ใจบ่ใจพนมนพพร อ่า
เออ แล้วก็ไอายมอด แล้วก็น้อง น้อง โห
น้องชิน
อ๋อไอายชิน แล้วก็น้องมอดโอเค
ไอชิน น้องมอน
ขอบคุณนักๆที่พามาเอ่อถ่ายสถานที่ใหม่
ป่งยัง
ปงยังมะ
ปงยังมานะเจ้า ถ้าใครว่างมาเจอใหม่ก็แวะมาได้เลยที่ปงยังมา เนาะใจดีเนาะโอเค อันนี้เมนทอลเย็นใจนะคะ
นี่ชาโคครับน้องชาโค
<laughs> แล้วแล้วปะกันใหม่คลิปหน้าเนอะช่องอาจาชาแนลเจ้า ตอนนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอ๊ยขึ้นไม่
ไม่ไม่ไม่หน่วงแค่กระโดดส่งหนึ่งสอง
หูเจดีสงสารจังเลยวิ่งมาไกลเสีย ไข่สุขภาพไข่เป็นไงเป็นหมันไปแล้ว
ครู ครูค่ะ
เป็นหมัน
ขึ้นลำบากมากพูดเลยเพราะไม่มีบันได
มันกระแทกไหมฮะ ถ้าเรารู้รับน้ำหนัก
ใช่ ถ้าเรารู้จังหวะมันเราก็จะไม่ไม่กระแทก
เจดีลงล็อกมากเลยเอาจริง
ลงล็อกคือ
เจดีเป็นคนที่ที่ขาคือส้นเท้าผมกดเองเลย
ครู
ใช่ใช่ใช่จริงเนี่ย perfect เลยครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ขับตัวนั้นคือเหมือนปลายเท้าเรากดอะ
อ่าจำได้โอเค โอ้ย
นี่เหรอ
นิ้วโป้งอยู่แล้ว
การอยู่เฉยๆทำให้เขาหายเหนื่อยไหม
โอ้ครูเดี๋ยว มันจะตก
แต่ใจดีเป็นตัวที่วิ่งนุ่ม
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่า หลังเขามัน
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ